สวัสดีครับผมนาย Techhangout ข้างหลังผมคือ Benz อี สอง สอง ศูนย์ ดี ตัวล่าสุด น้ำมันเต็มถังมันวิ่งได้ไกลถึง พันสามร้อย ประหยัดจริงไหมวิ่งได้ไกลแค่ไหน เดี๋ยวเราขับไปกรุงเทพระยองดูอัตราสิ้นเปลืองกันครับ และตอนนี้ Mercedes-Benz E-Class ก็รุ่นล่าสุดครับ มาในรหัส ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สี่ ตัวล่าสุดปรับเปลี่ยนหน้าตาใหม่ทั้งหมด มาในขนาดที่ใหญ่ขึ้นครับ ยาว ห้า เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปด และสูง หนึ่งจุดสี่ เมตร เท่านั้นถือว่ามิติตัวถังมีความใหญ่ขึ้นกว่าเดิมครับ และก็งานแบบทันสมัยขึ้น มีความผสมผสานระหว่างไฟฟ้าและก็น้ำมันทั้งเรื่องของการออกแบบ และก็การใช้พลังงานด้วย ตัวนี้คือรหัส อี สอง สอง ศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Line ค่าตัว สามจุดเก้าสาม ล้านบาทนะครับ นี่หน้าตาแบบนี้เลย อัตราสิ้นเปลืองต่างๆ แล้วก็ตัวเลขเนี่ยเรื่องของการใช้งานดีเซลแน่นอนว่าเป็นรหัส หรือว่าเป็นรุ่นย่อยที่คนไทยนิยมเยอะมาก ดีเซลไม่ต้องกังวลเรื่องไฟฟ้าไม่ต้องกังวลอะไรเลย เติมเต็มถังวิ่งได้ไกลเป็นพันกว่ากิโลแบบนี้เลยครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ถึงที่ระยองแล้วนะครับ แน่นอนว่าเราไปแถวริมทะเลมาแต่ลมพายุช่วงนี้แรงมากถ่ายไม่ได้ครับ เลยมาแวะที่ปั๊มเชลโพทองนี้ เขาก็มีแบบตกแต่ง street art สวยๆนะครับ แล้วก็เจ้าของปั๊มเขาก็ใจดีให้เรามาถ่ายตรงนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก ใครมาระยองก็มาดูที่ปั๊มเชลโพทองตรงนี้ได้ครับ และถ้าเลยไปเนี่ยเขามีที่ชาร์จไฟฟ้าด้วยนะ ซึ่งเป็นตู้ชาร์จที่ไวถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ครับ แต่คันนี้เป็นดีเซลนะเลยไม่ได้ไปลองตู้ชาร์จแอบน่าเสียดายครับ ในเรื่องของงานออกแบบตกแต่งนะครับ กระจังหน้ามีความเป็น อี คิว เข้ามาเยอะมากนะการเชื่อมไฟหน้ากับกระจังหน้าเป็นชิ้นเดียวกันเนี่ย เป็นการดึงเอกลักษณ์ของไฟฟ้าล้วนผสมกับเครื่องยนต์ดีเซลของ E-Class ครับ และไฟสองหยักยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ E-Class แต่ก่อนเนี่ยเป็นวงกลมคู่ แล้วก็มาเหลี่ยมคู่ แล้วก็มาเป็นหยักคู่แบบนี้ครับ แต่น่าเสียดายว่าไฟหน้าอันเนี้ยไม่ใช่ digital light แบบตัว Plug-in Hybrid ครับ เป็น Multi Reflector หรือว่าเกล็ดปลานั่นเองครับ ไฟหน้าตัวนี้ถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายมาก ซึ่งกระจังหน้านะครับ ถ้าเป็นรุ่น Plug-in Hybrid ตัวที่ Launch Edition ที่มีจำนวนจำกัดเนี่ยที่หมดไปแล้วเนี่ยจะมีไฟล้อมรอบกระจังหน้าตรงนี้ด้วยครับ แต่น่าเสียดายว่าตัวขายไทยรวมถึงตัวดีเซลเนี่ยไม่มีนะ แต่เขายังคงให้กล้องรอบคันมาครับ แล้วก็เรดาร์ตรงโลโก้ BENZ มีมาให้เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ใช้กับระบบ Adaptive Cruise Control ได้ แล้วก็มีใช้ Star Pattern เหมือนเดิมครับ ความคลาสสิกความหรูหรา E-Class ยังคงมีมาให้เหมือนเดิม แล้วแต่ชอบนะ แต่ผมว่ามีความมีอายุไปนิดนึงครับ แต่ก็เสริมแก้ขัดกันด้วยกันชนแบบ เอ เอ็ม จี Line ครับ ก็มีความดุดันเสริมเข้ามา สีดำเงาเพิ่มเข้ามาครับ เซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้ แต่ไม่มีไฟตัดหมอกนะ ก็แน่นอนว่าหลังๆเนี่ยไฟตัดหมอกไม่ค่อยมีแล้ว ไฟสูงของมันหลบหลีกไม่ได้นะครับ แต่ก็มีสูงต่ำ auto มาให้อยู่ในตัว แอล อี ดี ตัวนี้ครับ ซึ่งไฟหน้านะครับ ตัว Plug-in Hybrid เนี่ยจะเป็น Digital Light แบบเท่ๆ แล้วก็ Daytime Running Light จะมีขีดข้างล่าง สอง ขีดด้วย แต่พอเป็นดีเซลไฟเหลือแค่ขีดข้างบนเท่านั้น แล้วก็เป็น Reflector นะครับผมคล้ายกับตัว A-Class หรือว่า จี แอล อี ตัวเริ่มต้นเนี่ยไฟจะเป็นแบบสะท้อนคล้ายๆเกล็ดปลาครับ และแน่นอนว่ามีสูงต่ำ auto มาให้ แต่ไม่ได้มีแบบแหวกเป็นช่องพิกเซลนะ แค่สูงต่ำ auto ก็ถือว่าแอบน่าเสียดายครับ อันเนี้ย อาจจะเป็นการลดส่วนนี้เพื่อไปเน้นภายในก็เป็นไปได้ครับ เพราะว่าภายในยังคงมีความหวือหวาจัดเต็มให้อยู่ รวมถึงตัวล้อนะครับ มาในขนาด สิบเก้า นิ้ว ลาย ห้า ก้านคู่เหมือนเดิม แต่ครั้งนี้มีการเพิ่มขอบพิซซ่าเข้ามาครับผม ขอบหนาขนาดนี้เพื่อเน้นเรื่องของการประหยัดพลังงานประหยัดค่าน้ำมันนั่นเองครับทำให้แอโรไดนามิกดีขึ้น และเล่นสีดำแล้วก็ดูเนียนตากว่าตัว C-Class Plug-in Hybrid ครับ แล้วก็จะเห็นว่าช่องจริงๆเนี่ยคือเหลือแค่นี้เองครับ จานเบรกเราแทบจะไม่เห็นแล้ว อันนี้แหละ ดีไซน์อาจจะขัดใจแต่เรื่องของการใช้พลังงานเรื่องของแอโรไดนามิกมันทำได้ดีครับ ซึ่งตัวรถความยาวถึง ห้า เมตรครับ แล้วก็ความสูงเนี่ยจะเห็นว่าค่อนข้างเตี้ยเหมือนกันครับ แต่ตัวดีเซลเราจะได้หลังคาทึบนะ หลายคนอาจจะชอบแบบนี้ แล้วก็การตกแต่งยังคงมีโครเมียมมาให้ กล้องรอบคัน blind spot มาให้ครบครับ และตกแต่งโครเมียมด้านล่างรวมถึงเส้น shoulder line นะครับ เราจะเห็นว่ามีความคมมากนะ ด้านหน้าแล้วก็มันหยุดตรงกลาง แล้วก็ต่อเนื่องไปจนด้านหลังแบบนี้ แตกต่างกับตัว C-Class ที่เส้นจะต่อเนื่องกัน แต่ E-Class ตรงกลางเนี่ยจะมีความเรียบเนียนออกไปนั่นเองครับ เส้นค่อยๆ fade ออกไปก็ถือว่าสวยนะ รวมถึงมือจับแบบ seamless door นะครับ ก็คือเหมือนแบบซ่อนไปแบบนี้ได้ด้วยนะเนี่ย แถมประตูดูดคันนี้มีมาให้เพราะว่าเป็นรุ่น Launch Edition ที่ราคาแพงกว่าตัวขายจริงทำให้มีประตูดูด แต่พอตัวขายจริง สามจุดเก้าสาม เนี่ยไม่มีประตูดูดแล้ว แต่มือจับแบบนี้ ยังคงมีมาให้อยู่ครับ ซ่อนไปกับตัวถังได้นะ ซึ่งอันนี้ถือว่าค่อนข้างดูหรูหราแบบพวก S-Class เลยครับ ด้านท้ายเนี่ยเป็นจุดที่ผมขัดใจนิดนึงนะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงคือเขาพยายามดึงความเป็น light bar พวก อี คิว เอส ใส่มาในตัว E-Class ที่ไม่ใช่ อี คิว อี ด้วยครับ ก็พยายามเออสานต่อระหว่างไฟฟ้ากับน้ำมันเป็นยุคสมัยร่วมกันของ Mercedes-Benz ครับ แต่ไฟเนี่ยจะไม่ได้เป็นเส้นแบบพวกนั้นนะ เพราะว่าไฟนี้เป็นรูปโลโก้ตาดาวของ Mercedes-Benz ครับ นี่สองก้อนแบบนี้ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย ดีไซน์แปลกๆมาก แต่ความหยักโค้งสองครั้งยังคงมีมาให้คล้ายกับไฟหน้า โครเมียมยังคงมีมาให้อยู่ ซึ่งเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมด ไฟท้ายเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับความเป็นความหรูหราของ E-Class เท่าไหร่ครับ ไฟพวก อี คิว เนี่ยยังคงสวยกว่า แล้วก็ไม่รู้ว่ามีภาพหลุด gen gen ต่อต่อไปเนี่ย เหมือนโลโก้ตาดาวจะไปอยู่หน้ารถด้วยนะ ในพวก S-Class ก็ถือว่า คิดแปลกๆนิดนึงคือเหมือนคิดอะไรไม่ออกครับ เอาโลโก้ BENZ น่ะแปะไปทุกที่ของตัวรถ ทั้งไฟหน้าไฟท้าย อีกหน่อยก็คงมีตรงล้อ ตรงกระจังหน้าเยอะมาก ผมว่าแอบขาดความหรูหราไปนิดนึงครับ ส่วนด้านล่าง ด้วยความที่เป็นชุดแต่งแบบ เอ เอ็ม จี Line เราจะได้ชุดกันชนแบบ เอ เอ็ม จี แต่ท่อเนี่ยเป็นท่อหลอกเหมือนเดิมครับ มีการตกแต่งโครเมียมเสริมเข้ามา เซ็นเซอร์รอบคัน กล้องหลังแบบซ่อนมีมาให้อยู่ครับ อันนี้คิดอันนี้ดีมากคือ ถ้ากล้องหลังทั่วไปเนี่ยมันจะเลอะง่ายครับ แต่นี้คือใช้งานถึงจะโผล่ออกมานั่นเองของพวก Mercedes-Benz ครับ และฝาท้ายไฟฟ้ามี kick sensor ครับ เตะเปิดแน่นอนว่าคันนี้เตะง่ายมากอยู่แล้ว แล้วก็ smooth แบบนี้เลยไม่เด้งตึงตังนะครับ ความจุสัมภาระท้าย ห้าร้อยสี่สิบ ลิตรครับ แน่นอนว่าตัวเนี้ย มีปุ่มพับเบาะมาให้ซ้ายขวา และมีที่ห้อยของมาให้หลายตำแหน่ง แล้วก็พับเบาะแยกเป็น สาม ส่วนได้ครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีและความลึกของเขาคือ อันนี้คือร่มขนาดประมาณครึ่งตัวผม ใส่เข้าไปตรงๆได้ พอดีเลย ลึกมากเลยนะ แล้วก็ใต้เนี้ยยังคงมีที่ใส่ของเข้ามาให้อีกครับ ไม่มีล้อไหลแล้วเลยทำให้มีการใส่ของเยอะมาก ก็ถือเป็นจุดเด่นหนึ่งของตัวดีเซลที่จัดการพื้นที่ได้ดี แต่พอเป็น Plug-in Hybrid ก็ไม่ได้มีก้อนบันไดอะไรแล้วนะ ก็เรียบเหมือนกันครับ ก็ถือว่าครั้งนี้เขาจัดการพื้นที่ทั้งตัวดีเซลแล้วก็ Plug-in Hybrid ได้ค่อนข้างดีมากครับ ซึ่งแน่นอนว่าภายในเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากของทาง E-Class ครับ ซึ่งปกติเนี่ยเราจะเห็นภาพรวมแบบนี้ในตระกูล อี คิว เนอะแต่ครั้งนี้มาอยู่กับ E-Class ละ C-Class ก็ไม่ได้จอแบบหวือหวาแบบนี้นะ S-Class ก็ยังไม่ได้ความเทพแบบนี้ กลายเป็นว่าคันนี้เป็นรุ่นแรกของ BENZ ที่นอกเหนือจากตระกูล อี คิว ที่เป็นไฟฟ้าล้วนเนี่ย แต่ได้หน้าจอแบบนี้แล้วก็การออกแบบคล้ายๆกับตัว Hyper Screen ของเขาครับ เนี่ยถือว่าจัดเต็มมาก แต่อันนี้เป็น โอ เอส ใหม่ทั้งหมดแล้ว รวมถึงตำแหน่งการนั่งเนี่ย ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เบาะ support ต่างๆ ก็เป็นทรงเดิมกับของ BENZ รุ่นอื่นๆครับ แต่เข่าไม่เบียด headroom เหลือเฟือ หลังคาทึบไม่ร้อนหัวครับ แล้วก็ตำแหน่งการมองเนี่ยใกล้เคียงกับ E-Class รุ่นก่อนๆ แต่พวงมาลัยมีความสปอร์ตมากขึ้น แต่ผมรู้สึกว่า E-Class มันต้องเป็นภาพจำแบบลายไม้หรูหราคลาสสิก แต่พอเป็นอันเนี้ยความหรูมันหายไปเยอะมากเลยครับ มันกลายเป็นผมรู้สึกว่าเออมันน่าจะหรูได้มากกว่านี้หรือเปล่า อันนี้มันเหมือนกับ feeling คล้ายกับ C-Class มากเกินไปนิดนึง แต่งานประกอบวัสดุเป็นหนังต่างๆ ก็ถือว่ายังโอเคครับ แต่แค่ feeling การขับเนี่ยมันไม่ค่อยมีความเป็น E-Class ไม่ค่อยเป็นรถแบบหรูหราสักเท่าไหร่แล้ว พวงมาลัยยังคงเป็นทรงเดิมครับกับ เอ เอ็ม จี ยุคใหม่นะครับ สองช่องแบบนี้ Paddle Shift มีมาให้แล้วก็ก้านเกียร์ตรงนี้ครับ แล้วก็หน้าจอต่างๆ อันเนี้ยไม่ได้มีความแปลกใหม่อะไร แล้วก็ปรับเป็นดูแบบ map ต่างๆ ได้ Assistant Adaptive Cruise Control รถข้างหน้าต่างๆ มีมาให้ครบครับ แต่คันนี้ไม่มี Head Up Display นะ รวมถึงภาพรวมนะครับ Ambient Light สองชั้นจัดเต็มนะครับ ข้างบนมี หนึ่ง แล้วก็ตรงช่องแอร์เนี่ยมีไฟ Ambient Light ยาวด้วย และมีกล้องถ่ายเซลฟี่ แล้วก็กล้องตรวจจับคนขับอยู่ตรงกลางครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเป็นรุ่นที่เป็น Plug-in เนี่ยแอร์เนี้ยปรับ AUTO ได้นะ แบบปรับผ่านหน้าจอได้ แต่งานออกแบบของเขาเนี่ยคือเหมือนกัน เพราะว่าเขาคิดมาให้ปรับบนจอได้ แล้วก็ปรับแบบมือได้ทั้งสองแบบครับ ไม่เหมือนกับบางค่ายที่ปรับได้แค่แบบดิจิตอลเท่านั้นนะ อันนี้คือ BENZ เขาคิดมาดีมาก แล้วก็เส้นสายตรงเนี้ยแตกต่างกับรุ่นอื่นชัดเจนครับ ช่องแอร์แนวยาวทั้งซ้ายขวา อันนี้ถือว่าเออแปลกใหม่นะ เราไม่เคยเห็นช่องแอร์แบบนี้ในพวกตระกูล E เลย อันนี้คือแบบเท่นะ แล้วก็จอนี่มีจอ Passenger Display นี่สัมผัสด้วยนะครับผม แล้วก็จอกลางขนาดใหญ่ โอ เอส ใหม่ทั้งหมด Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย และที่สำคัญครั้งนี้เขาออกแบบ ยู ไอ ใหม่ เพราะว่าถ้าใครเคยได้ข่าวครับ Euro เอ็น แคป เนี่ยเขามีข้อกำหนดเรื่องของปุ่ม Physical Button หรือว่าปุ่มการใช้งานต่างๆ ว่าคันไหนจอล้วนและ ยู ไอ ห่วยเนี่ยโดนตัดคะแนน อันนี้เขาคิดมาใหม่ครับ ยู ไอ ปรับใหม่ ปุ่มตรงนี้ถ้าสังเกตดีๆจะใหญ่กว่าของ อี คิว เอส รวมถึงเวลาแตะพัดลม นี่ปุ่มใหญ่เท่านิ้วผมเลย เนี่ยอันนี้คือเปลี่ยนมาเพื่อข้อกำหนดความปลอดภัยที่เขาปรับใหม่ครับทำให้ปุ่มพวกนี้ดูใหญ่ขึ้น และไม่ใช่แค่นั้น นี่ นี่ หน้าจอตัวแอป อันเนี้ยไอคอนใหญ่ขึ้นแล้วก็ปรับสีให้มันแยกระบบต่างๆชัดเจนมากขึ้น ก็เป็นผลต่อเนื่องมาจากตัวข้อกำหนดใหม่ของทางความปลอดภัยที่เขาทดสอบว่า รถใหม่ๆเนี่ยเป็นจอล้วนปุ่มพวกนี้ควรจะใช้งานง่ายด้วย อันนี้ก็คิดมาแล้วครับ รวมถึงอันนี้ก็มีกล้องที่ผมบอกไปว่าถ่ายเซลฟี่ต่างๆได้ หรือจะเป็นกล้องตรวจจับคนขับได้ ถ้าคนขับขับอยู่ แล้วเผลอไปมองจอนี้ จอนี้จะดับทันทีครับ ในการอัปเดตซอฟต์แวร์อนาคต เพื่อป้องกันไม่ให้คนขับ เสียสมาธิ จอนี้ก็จะแบบทึบแสงไม่ให้คนขับเห็นด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้งานกล้องที่ค่อนข้างหลากหลายครับ แล้วก็มีดู YouTube จอนี้ก็ดูได้ จอกลางก็สามารถดูได้เช่นกันครับ นี่เวลาจอดรถก็สามารถเข้า YouTube ต่างๆได้ด้วย คอนโซลกลางมี Ambient Light รอบครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น Piano Black ผมว่า มันดู กาดขัดการออกแบบไปนิดนึงอ่ะ คือมันเรียบไปอ่ะ น่าจะมีความหวือหวาหรือว่าเส้นสายมากกว่านี้ หรือว่ามิติมากกว่านี้ ซึ่งอ่ะตรงนั้นก็เปิดไว้ก็มีอะไรมากขึ้นครับ เพราะว่าเมื่อเปิดมาที่วางแก้วสองตำแหน่งแบบ อี คิว เอส เหมือนเดิมครับ กดไปแล้วล็อกแบบนี้ รวมถึงมีที่ชาร์จไร้สายมาให้ข้างในด้วย แต่อาจจะหยิบยากนิดนึงถ้าวางแก้วตรงนี้นะ เนี่ยมันจะติดติดขัดขัดแล้วก็รูชาร์จเป็น Type C สองตำแหน่งครับ ก็ถือว่าตามสมัยนิยมแล้วกัน และในด้านหลังนะครับ แน่นอนว่าความสะดวกสบายของ E-Class ยังคงทำได้ดีนะ นี่มีม่านข้างๆมาให้ครับ ตามสไตล์ E-Class Ambient Light แล้วก็ลำโพงคันนี้ไม่ใช่ Burmester เป็นลำโพงปกติครับ ไม่ได้ ที ดี ไม่ได้ Atmos อะไร แต่ตำแหน่งการนั่งเนี่ย ขาสอดใต้เบาะได้ แล้วก็ผมชอบความลึกของตัวขาที่ มันพอดีกับตัว ระยะห่างของขาผมเลย คือมันลึกมาก แล้วก็เบาะเนี่ย support น่องได้ต่างๆ ค่อนข้างดีครับ ผมว่า ตำแหน่งการนั่งเนี่ยไม่ติด แต่ผมแค่รู้สึกว่าความโอ่โถงของ E-Class มันแอบหายไปนิดนึงเนาะ คือนั่งสบายก็จริงแต่เหมือนรถมันไม่ได้ใหญ่โตมากอะ อาจจะขึ้นกับการใช้โทนสี การออกแบบเบาะ หรือว่าความหนาของเบาะก็มีผลเช่นกันผมว่า แต่ถามว่านั่งสบายไหม ก็นั่งอยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆไปถึงสบาย แต่ความเอนของเบาะเนี่ยไม่ได้เอนมากนัก ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ยังเหลือประมาณหนึ่งกำปั้นได้ครับ แต่แค่ รู้สึกว่ามันน่าจะเอนมากกว่านี้นิดนึง แต่ที่วางแขนที่วางแก้ว แอร์หลังมีมาให้ตรงกลางครับ แต่ไม่ได้แยกโซนอะไรก็เป็นแค่ช่องปกติ แล้วก็เป็นแอร์แบบนี้ ไม่ได้มีปรับอุณหภูมิแยกกับข้างหน้าครับ รวมถึงความเป็นแพลตฟอร์มน้ำมันเนี่ยก็ยังคงมี อุโมงค์ตรงกลางที่ค่อนข้างสูงมาให้อยู่ ก็เป็นจุดหนึ่งที่ข้อจำกัดของการใช้รถขับหลัง แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่เป็นรถน้ำมันนั่นแหละ ซึ่งถ้าใครอยากได้แบบเรียบๆนะครับ เขามี อี คิว อี ที่เป็นแพลตฟอร์มไฟฟ้าล้วนที่เป็นตัวซีดาน ห้าสาม หรือว่าตัวซีดานปกติก็จะมีในไทยด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งผมมองว่า เออ ก็คงแยกตลาดกันชัดเจนแหละ แต่ถามว่าความสบายตัวนี้กับ อี คิว อี ที่เป็นซีดาน คันนี้ยังคงทำได้ดีกว่านั่งสบายมากกว่า ยังคงเป็นจุดเด่นของ E-Class ที่เป็นรถน้ำมันครับ จุดที่ชอบในตัว E-Class ใหม่ครับ หน้าจอให้มาเต็มมาก ไม่ต้องกดออปชันแถมการออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ คิดเรื่องของความใช้งานง่าย คิดเรื่องของความปลอดภัยมามากขึ้นกว่าเดิมครับ เอออันนี้ผมว่าเขาคิดมาดีนะ จุดที่ชอบอีกอันหนึ่งคือเรื่องของเครื่องยนต์และระบบ Mild Hybrid Gen ใหม่ของเขาทำได้ดีแรงประหยัดและก็ขับทางไกลดีมากครับ อีกจุดที่ชอบครับ ข้างหลังยังคงทำได้ดี และมีม่านบังแดดด้านหลังใส่เข้ามาให้ด้วย ซึ่งเหมาะสมกับความเป็น E-Class ครับ จุดที่แอบขัดใจในตัว E-Class สองสองศูนย์ ดี ครับ ไฟหน้าเนี่ย ไม่ใช่ digital light หรือว่าขอโปรเจคเตอร์แบบรุ่นก่อนก็ได้ตัว High Performance ต่างๆของเขา หรือว่า Multi Beam ก็ได้ อันนี้คือย้อนไปไกลมากคือคล้ายกับของ A-Class เลยอะอีกจุดที่แอบขัดใจนะครับ ไฟท้ายของ E-Class เนี่ย ขัดใจจริงๆอะถ้าใครเคยตาม BENZ ยุคก่อนๆผมว่าดีไซน์มัน clean แล้วก็สวยกว่านี้ แต่พอเป็นยุคนี้ไม่ค่อยถูกใจไฟท้ายเท่าไหร่เนาะไม่ได้มีปัญหากับไฟหน้าไฟท้ายนะ แค่ดีไซน์ข้างในเท่านั้นแหละครับ อีกจุดที่แอบขัดใจนะครับ ความเป็น E-Class เนี่ย พอเป็นตัวขายจริงปั๊บ ระบบช่วยขับนะครับผม Adaptive Cruise Control อ่ะ อย่างน้อยก็มีแต่แค่มันไม่ประคองตามเลนให้ไม่เลี้ยวตามโค้งให้ไม่ lane centering ให้ครับ ซึ่งทั้งตัว Plug-in Hybrid ทั้งตัวดีเซลไม่มีเลย มีแค่ Adaptive Cruise Control ซึ่งน่าเสียดายมากนะ ในยุคสมัยนี้มันควรจะมีเป็นพื้นฐานแล้ว อ่ะ C-Class ตัวเริ่มไม่มีไม่เป็นไร แต่แค่ E-Class เนี่ย ผมว่ามันควรจะให้มาในทุกรุ่นย่อยได้แล้วนะ และตอนนี้เราก็มาขับ E สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Line ครับ ซึ่งตัวนี้นะครับที่เราทดสอบขับ ยังคงเป็นตัวล็อตแรกที่เปิดตัว เขาจะเปิดจองรอบแรกก่อนแล้วก็หมดไป แล้วก็เปิดอีกสเปคหนึ่งที่เป็นตัวขายปกติแล้ว ซึ่งมีความต่างกันครับ แน่นอนว่าตัวที่เราขับอยู่คือ สามจุดเก้าเก้า ล้านบาท พวกระบบช่วยขับใส่มาให้ครบครับ แต่พอเป็นรุ่นที่ขายปกติจะเหลือแค่ สามเก้าสาม ครับ ซึ่งต่างกันพอสมควร แต่ระบบช่วยขับพวก Lane Keeping Assist พวกเนี่ยประคองเลนให้เองแบบนี้หายไป แล้วก็พวก Active Blind Spot ที่เวลาแบบเปลี่ยนเลนแล้วมีรถตัดมารถจะดึงกลับให้เองเนี่ยพวกนี้ไม่มีแล้วครับ จะมีแค่ Adaptive Cruise Control แล้วก็ Blind Spot ปกติใส่เข้ามา แต่ในรุ่นที่ปรับราคาลงเนี่ยเราได้ส่วนหนึ่งเพิ่มเข้ามาก็คือ Airbag ตรงกลางครับ ซึ่งคันนี้ไม่มี แต่ถ้าคันที่ราคาถูกลงเนี่ยเขาใส่ Airbag ตรงเบาะตรงนี้มาให้เวลาชนเนี่ยจะมี Airbag ตรงกลางโผล่ขึ้นมาด้วย อันนี้ถือว่าความปลอดภัยก็แอบเพิ่มขึ้นมาครับ และกล้องรอบคันคันนี้มีมาให้นะในตัวดีเซล เอ้ยถือว่าดี ส่วนเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ แน่นอนว่าอันนี้น่าสนใจขึ้นเยอะ เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ สูบดีเซล แต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรครับ ซึ่งแรงขึ้นเพราะว่าคันนี้เป็น Mild Hybrid ครับ Mild Hybrid แต่ไม่ใช่ Mild Hybrid แบบรถค่ายอื่นๆนะ เขาเป็น Mild Hybrid ที่สามารถดับเครื่องยนต์แล้วก็ปล่อยให้รถไหลไปได้ อันเนี้ยถือว่าแบตเตอรี่มีส่วนเข้ามาช่วยเยอะครับ ระบบใกล้เคียงกับของ จี แอล เอส สี่ห้าศูนย์ ดี ที่ทำให้อัตราเร่งดีขึ้นประหยัดมากขึ้น แล้วก็สตาร์ทอะไรต่างๆเนี่ยลดการทำงานของพวกไดชาร์จออกไปเลยนะครับ คือกดปั๊บมาเลย ไม่ต้องมีชึ่งๆอะไรหลายชึ่งแล้ว ก็ถือว่าระบบค่อนข้างดีนะ ทำให้ตอนน้ำมันเต็มถังเนี่ยวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรครับ ที่ขึ้นโชว์นะแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยทีเดียว ซึ่งในคลิปนี้เราก็ทดสอบขับเพราะว่าตัวดีเซลเนี่ยมันประหยัดน้ำมันแค่ไหนในการใช้งานจริงๆ ผมลองขับกรุงเทพไประยองนะครับ เดี๋ยวมาสรุปทริปว่า ใช้น้ำมันไปประมาณไหน จาก พันสามร้อย เนี่ยจะเหลือกี่โลนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันกลับคืนไปเต็มถัง มาดูกันว่าอัตราสิ้นเปลืองใช้งานจริงๆเลยเนี่ยจะได้แค่ไหน แต่บอกเลยว่าไม่แปลกใจว่าทำไมคนยังชอบดีเซลนะ คือเติมน้ำมันเต็มถังคุณขับไปเลย พันสองร้อย พันสามร้อย โลได้ โดยที่ไม่ต้องมานั่ง แวะชาร์จ ไม่ต้องมานั่งทำอะไรเลย แล้วก็ประหยัดด้วยนะ ด้วยความเป็นดีเซลเนี่ยอาจจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือคนที่ไม่อยากมานั่งแวะชาร์จได้แค่ ห้าร้อยโล หกร้อย โล ในราคาประมาณนี้ก็เนี่ยเต็มถังวิ่งได้ พันสามร้อย ผมว่าเหลือเฟือมากๆเลย โดยผมใช้ตัว Adaptive Cruise Control วิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ยาวๆนะครับในเส้นมอเตอร์เวย์เนี่ย เรามาดูกันว่าใช้งานจริงเนี่ยมันจะกินน้ำมันประมาณไหนกัน เดี๋ยวเรามาลอง ศูนย์ถึงร้อย นะครับในตัว อี สองสองศูนย์ ดี เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยโหมดสปอร์ตตามสเปคมัน เจ็ดจุดหก วิ แล้วก็ top speed ประมาณ สองร้อยสามสิบแปด ครับ ว่าตัวเนี้ยมันจะได้ประมาณไหนนะ เรามาลองกัน โอเค สาม สอง หนึ่ง อืมค่อยๆไป ค่อยๆไป ร้อยครับ เจ็ดจุดเก้า วิครับ ก็ถือว่า โอเคนะ ลงมาจากสเปคไม่เยอะมากครับ แล้วก็อัตราเร่งตอนเร่งแซงเนี่ย ดีเซลก็อาจจะเตียนต้นแบบค่อนข้างดีเนาะ แล้วก็ดึงนิดนึงตอนแรกแล้วก็ค่อยๆไหลไปเรื่อยครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ขับเรื่อยๆ ชิลๆได้ อัตราเร่งต่ำกว่า แปด วิ ก็ถือว่าโอเคกับรถไซส์ E-Class แบบนี้นะ เนี่ย ซึ่งคันนี้ E-Class ยังไงก็คงเซตมาแบบเน้นความนั่งสบายเป็นหลักแหละครับ ทำให้ feeling การขับไม่แบบมีแบบไม่มีกระชาก ไม่มีมึนหัว ไม่มีกระแทกอะไรเลย ก็ถือว่าค่อยๆไปแบบเนียนๆ ตามสไตล์ผู้บริหารเรามาทดสอบอัตราเร่ง แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ในโหมดสปอร์ตกันครับ ว่าได้ประมาณไหนกับตัวดีเซลเนาะ โอเค แปดสิบ ครับ สาม สอง หนึ่ง นี่รอบค่อยๆมานะครับ ไม่ได้ดึงตึงตังอะไรมาก แต่ก็ขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วครับ ประมาณ หกจุดแปด หกจุดเจ็ด วินะ ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียด แต่ก็ไม่ได้ดูแบบหวือหวาครับ ก็ตามสไตล์รถดีเซลของ E-Class ที่เขายังไง setting มาเนี่ย E-Class เนี่ยเราจะเห็นคนนั่งหลังเยอะมาก คือรถผู้บริหารบ้าง รถแบบว่า รับส่งคนบ้าง ซึ่งเขาคง setting มาประมาณนี้แหละครับ คือให้คนขับ จะกระแทกแค่ไหน ผมไม่รู้สึกเลยว่ารถกำลังเร่งอยู่ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของตระกูล E แล้วกัน แต่ถ้า C-Class เขาจะ setting มาอีกแบบหนึ่งเลย ความสนุกแตกต่างกัน ผมว่าอันเนี้ยผู้ใหญ่น่าจะชอบมากกว่า ถือว่าโอเคเลยนะ และด้วยความที่ระบบที่ผมบอกนะครับ คือ Mild Hybrid ที่เสริมเข้ามาเนี่ย มันพัฒนาเป็น gen ล่าสุดแล้ว ถ้าใครคุ้นเคย Mild Hybrid gen ก่อนนะ มันจะเป็นแบบ Mild Hybrid ที่แค่มาเสริมตอนเราเร่ง ตอนเราแบบชะลอบ้าง มีดึงเข้าแบตบ้าง เครื่องจะทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหยุดพัก แต่พอเป็น Mild Hybrid ของ Mercedes-Benz E-Class ตัวใหม่ครับ เขามีระบบใหม่เข้ามา ในโหมด Eco เนี่ยที่มันประหยัดน้ำมันสูงสุดเลยเนี่ย มันสามารถตัดการทำงานของเครื่องยนต์เหลือ ศูนย์ อาร์ พี เอ็ม คือเครื่องยนต์ไม่ทำงานโดยใช้แรงเฉื่อยของตัวรถ ในการปล่อยไหลไปได้ ซึ่ง Mild Hybrid ยุคก่อนหรือว่าค่ายอื่นจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ เครื่องก็ยังทำงานอยู่ในการปล่อยไหล แต่อันเนี้ยปล่อยไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เครื่องไม่ทำงานใช้แรงเฉื่อยของรถยนต์ในการไหลไป ถ้าเราเร่งปั๊บ เครื่องก็ทำงาน เนี่ยทำให้มันประหยัดน้ำมันมากขึ้น ซึ่ง Eco Sticker มันประมาณ ยี่สิบ โลลิตร แต่ผมทดสอบขับจริงเนี่ย เดี๋ยวไปลุ้นอีกทีนึงว่ามันจะได้แค่ไหน เอาโหมดแค่ normal comfort ปกตินั่นแหละ จะประหยัดน้ำมันแค่ไหนกันครับ ส่วนเรื่องของการเก็บเสียงนะครับ E-Class ก็ยังคงทำได้ดีในระดับของตัว E-Class มีการเก็บเสียงใต้ท้องถนนดีขึ้นเล็กน้อยครับ แต่เสียงลมเสียงกระจกต่างๆ ก็ยังคงเป็นชั้นเดียวอยู่ แต่ก็ ด้านหน้าเนี่ยถือว่าตอนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถือว่าเสียงลมโอเคเลยนะ เนี่ยประมาณนี้ครับ เนี่ยพอปิดกระจกปั๊บมันเก็บเงียบเลยตรงขอบนี่ถือว่าดีนะขนาดเป็นกระจกแค่ชั้นเดียวนะครับ แล้วก็เสียงถนนเสียงยางเสียงล้อเนี่ย โอเคมาก แล้วก็เสียงเครื่องเวลาเร่งเนี่ยมันเป็นดีเซลที่ค่อนข้างเงียบอยู่พอสมควรนะเนี่ยเวลาเร่งไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่ เออมันเสียงมันทุ้มๆเบาๆเลยครับภายในรถเนี่ยถือว่าโอเคมาก รวมถึงในเรื่องของช่วงล่างนะครับ จริงๆในการทดสอบทริปนี้เนี่ยจะมีทั้งดีเซลแล้วก็ Plug-in Hybrid นะ แต่ผมได้ตัวดีเซลรุ่นเริ่มต้นมา ซึ่งน่าจะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเพราะว่าคนใช้งานกันเยอะ ราคาไม่แพงประหยัด ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องแบตไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นขับอย่างเดียว ก็เป็นจุดข้อดีแล้วกัน ส่วนเรื่องของช่วงล่างขอพูดในถึงของตัว Plug-in นิดนึงครับ เพราะว่า ทุกคนน่าจะรู้จักกันว่า Plug-in Hybrid ของค่าย BENZ เนี่ย ช่วงล่างหลังเขาจะชอบใช้ Airmatic หรือว่าถุงลมใช่ไหมครับ ตอนนี้ E-Class Plug-in Hybrid ช่วงล่างหลังไม่ใช่ถุงลมแล้ว เย่ทุกคนน่าจะสบายใจขึ้นครับ เพราะว่าเขาไม่มี Self Leveling แล้วด้านหลังเป็นช่วงล่างปกติเลย ทำให้ข้อดีคือเรื่องของการใช้งานระยะยาวคุณสบายใจได้แน่นอนแม้ว่าเขาจะปรับให้มีความทนทานมากขึ้นแล้วนะ แต่เพื่อความสบายใจของลูกค้าเขาไม่ใช่ช่วงล่างถุงลมละ และการที่ไม่ใช้เนี่ยทำให้เขาต้องออกแบบตัวเพลาหลังใหม่ทั้งหมดเพื่อให้รองรับน้ำหนักของตัวแบตเตอรี่ที่เพิ่มมา สองร้อย โล โดยที่ไม่ต้องใช้ถุงลม อันนี้ถือว่าเป็นข้อที่น่าสนใจมากว่าการขับขี่จะเป็นยังไง แล้วก็ความ firm ความแน่นเนี่ยจะเป็นยังไง แตกต่างกับถุงลมไหม แต่ความสบายใจผมว่าขึ้นอันดับหนึ่งแล้ว ตอนนี้สบายใจได้ ส่วนช่วงล่างของตัวดีเซลเนี่ยก็เหมือนกันครับ ไม่ได้มีถุงลมอะไรมาช่วย เป็นช่วงล่างปกติเลย ไม่มีการปรับแข็งอ่อนอะไรคือ ส่วน setting ของดีเซลเนี่ยผมว่าพยายาม setting มาค่อนข้าง อืม มีความวัยรุ่นกว่าเล็กน้อย แต่ไม่ได้กระด้างครับ คือมีความสนุกอยู่นิดนึง แล้วก็ไม่ได้ย้วยเกินไป ผมแอบชอบช่วงล่างดีเซลนะ คือเนี่ยเวลาผมโยกอย่างเงี้ย มันมีความนุ่มตามสไตล์ E-Class แบบไปเรื่อยๆ เนียนๆ แต่ความโยนเนี่ย เออทำได้ดีกว่าตัวก่อนๆที่เป็นช่วงล่างถุงลมในตัว plug-in ที่ผมเคยลองนะ ผมว่าพวกเนี้ย setting มาดีเซล เนี่ยเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ยโยกปุ๊บ มันมีความแบบไปแบบผู้บริหารนะครับผม เออผมว่าช่วงล่างโอเคมาก แต่ถ้าใครชอบซิ่งชอบมุดเนี่ย แน่นอนว่าคันนี้ยังคงเอาอยู่นะ แต่แค่ การ setting ของพวงมาลัยหรือว่าช่วงล่างเนี่ยเขาจะพยายามทำให้มีความนุ่มนวลมากที่สุด มันจะไม่ได้แบบดึงไปไวอะไรขนาดนั้นเนี่ยเวลายกไวๆอย่างเงี้ยครับ มันจะรู้สึกว่า เออแต่มันไม่โยนนะ เออผมชอบตรงที่มันไม่ย้วยไม่โยนเหมือนตัวก่อนๆเลยอะช่วงล่างมีความ firm ขึ้นพอสมควรครับ เป็น firm ในแง่ของความนั่งสบาย ไม่ใช่ firm แบบสปอร์ต อันนี้ถือว่า setting มาดี รวมถึงพวงมาลัยถ้าปรับเป็นสปอร์ตเนี่ยจะมีความหนักขึ้นแล้วก็คมมากขึ้น แต่ถ้าเป็น comfort ปั๊บ พวงมาลัยจะ setting มา เบา แต่ก็ไม่ได้เบาหวิวขนาดนั้นในความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ถือว่ายังเบาแบบมีความมั่นใจครับ เนี่ย comfort ผมก็สามารถโยกแบบนี้ได้ โดยที่ โดยที่ใช้ การเลี้ยวน้อยกว่าสปอร์ตครับ แล้วก็มีความเบาขึ้น มีความคล่องตัวมากขึ้นอย่างเงี้ย รู้สึกเลยว่ามันไปไว แต่พอเป็นสปอร์ตปั๊บ จะรู้สึกว่าเออ เนี่ยมีความหนักขึ้นรถไม่ได้ไปแล้วนะ แต่พอเป็น comfort ปั๊บ เนี่ยผมโยกเข้ากัน นี่ไปละ เนี่ยเห็นปะ ต่างกันชัดเจนครับ ถือว่า setting พวงมาลัยกับช่วงล่างเนี่ยผม ยังคงชอบ BENZ ในแง่ของความนั่งสบายแล้วก็คนนั่งมากกว่า และตอนนี้เราก็มาถึงระยองเรียบร้อยนะครับ จากเต็มถังที่กรุงเทพเนี่ยวิ่งมาประมาณ สองร้อยแปดสิบ กิโล มาเติมดีเซลที่นี่ดูนะครับว่าใช้ไปกี่ประมาณกี่ลิตรนะครับ ซึ่งเราเติมเต็มถังเนี่ยใช้ของตัวน้ำมันดีเซลเติมไป สิบหกจุดห้า ลิตรครับ แล้วก็วิ่งไป สองร้อยแปดสิบ กิโล เท่ากับว่ากินน้ำมันเฉลี่ยเนี่ยประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า กิโลต่อลิตรครับผม ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะกับรถขนาดนี้ที่เป็นดีเซลไม่ได้มีมอเตอร์ขนาดใหญ่มาช่วย เป็นแค่ Mild Hybrid เท่านั้นครับ ตกกิโลละประมาณ หนึ่งจุดแปด บาทครับ กับน้ำมันเชลตัว V-Power จะแพงกว่านี้แต่แต่เราคิดใน rate Fuel Save ครับ ประมาณ สามสิบสาม บาทต่อลิตรนะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ เออ มันก็เน้นขับทางไกลอ่ะ เต็มถังประมาณพันกว่าโลได้ เพราะนี่หมดเป็นหนึ่งส่วนสี่เท่านั้นครับ วิ่งได้ประมาณเกือบ สามร้อย โล มี สี่ ขีดก็คิดคร่าวๆง่ายๆเลยคือประมาณ หนึ่งพันหนึ่ง ถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ต่อการเติมเต็มถัง หนึ่ง ครั้งครับ ก็ถือว่าใครที่ชอบรถแบบเติมทีเดียวขับไปเชียงใหม่ไปกลับสบายๆ ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องของการชาร์จไฟ ไม่ต้องมาเติมน้ำมันบ่อยๆ ดีเซลก็ยังคงมีความคุ้มค่าในแง่ของรถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ล้วนแบบนี้อยู่ แล้วก็ค่าน้ำมันเนี่ยก็ไม่ได้สูงมากนักด้วยครับในเรื่องของการใช้งานทั่วไป แต่ที่สำคัญคือมากรุงเทพระยองเนี่ยเกือบ สามร้อย โลมันหมดไปแค่ช่องเดียวเท่านั้น อันนี้แหละคือจุดสำคัญเลยครับ ซึ่งภาพรวมนะครับ รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังคงไม่มีตรงไหนที่ชาร์จเต็มหนึ่งครั้งวิ่งได้ประมาณ พันสองร้อย พันสามร้อย แบบนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีครับ แต่ถ้าใครอยากใช้งานทั้งเบนซินแล้วก็ไฟฟ้าด้วยก็มีตัว สามห้าศูนย์ อี นะครับ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยอาจจะประหยัดน้ำมันมากกว่า แต่ค่าน้ำมันเบนซินก็อาจจะราคาสูงกว่าดีเซลด้วยก็แลกเปลี่ยนกันไปครับ อันนี้ก็ตกกิโลละ หนึ่งจุดแปด บาท ไม่เกิน สอง บาท กับรถดีเซลที่ไม่มีมอเตอร์ไม่มีแบตใหญ่มาช่วย แล้วก็ขับความเร็ว ร้อย ร้อยยี่สิบ ยิงยาวๆแบบนี้ผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะ กับนั่ง สอง คนมีสัมภาระเหมือนเดิมแบบนี้ครับ ก็ลองดูครับว่า อี สอง สอง ศูนย์ ดี เนี่ยตอบโจทย์มากน้อยแค่ไหนกับดีเซลในประเทศไทย ก็ยังคงเป็นรุ่นที่คนนิยมมากๆครับ ดีเซลเนี่ยในไทยชอบใช้กันและรุ่นนี้ก็ทำออกมาได้ดีเหมือนกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยที่เชิญเรามาร่วมทริปกรุงเทพระยองแบบนี้ แล้วก็จัดหนักจัดเต็มเช่นเดิมครับ ทดสอบนั่งกัน สอง คนแบบนี้เหมือนเดิมครับ ในคลิปนี้ถ่ายข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมนายต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและก็สวัสดีครับ